เสนอตอนที่มีชื่อว่าศัพท์ภาษาอังกฤษที่พี่น้องชาวไทยยังแปลผิดระดับชาติภาค3เอาล่ะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นก้อนสุดท้ายนะฮะ Chris English Top 10ในเรื่องราวของศัพท์หรือวลีที่พี่น้องชาวไทยแปลหรือเข้าใจผิดระดับชาติเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าศั์วันนี้มีอะไรกันบ้างอันดับที่1 refuse R-E-F-U-S-E refuse แปลว่าอะไรครับ refuse อืมนะครับอ่าหลายคนไม่รู้แต่บางคนบอกว่าปฏิเสธถ้าคุณตอบปฏิเสธคุณถูกครึ่งเดียวปฏิเสธอะไรปฏิเสธไม่ยอมรับหรือปฏิเสธไม่ยอมทำอ่าติ๊กต๊อกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกปฏิเสธไม่ยอมตอบนะครับผมคนช่วยตอบหน่อยนะฮะคำตอบนะครับ refuse คือปฏิเสธไม่ยอมทำส่วน deny d e n y deny คือปฏิเสธไม่ยอมรับนั่นเองครับ มาเลข2อ,อ่าในลองวัดกันสิว่าคุณจะแปลวล่าลีหรือประโยคนี้สั้นสั้นได้ถูกหรือเปล่านะครับ it will appreciate it will appreciate แปลว่าอะไรครับ่า it will appreciate แปลว่าอะไร่าหลายคนก็บอกว่าอ๋อก็ซาบซึง้งหรือว่าชื่นชอบชื่นชมผิดนะครับอ่าผิดนะครับ คุณต้องฟังการวางนะฮะตัวของสับนะฮะในประโยคนี้ด้วยเพราะถ้าผมชื่นชอบหรือผมซาบซึ้งเ่ยนะครับต้องเป็น I appreciate it นั่นเองครับต้องเป็นคน appreciate ถึงจะแปลว่าชื่นชอบหรืออะไรครับซาบซึง้งแต่ถ้า it คือสิ่งของแปลว่าสิ่งของมันจะซาบซึง้งมันมีหัวใจไหมล่ะ นะครับมันไม่มีความคิดความรู้สึกนะฮะสิ่งของมันจะชื่นชนาบซึ้งไม่ได้เพราะถ้าสิ่งของ appreciate แปลว่ามันเพิ่มมูลค่านั่นเองครับมันเป็นตรงข้ามของคำว่า depreciate ที่แปลว่าเสื่อมค่าหรือลดค่านั่นเองครับ I appreciate your work ผมชื่นชอบผลงานงคุณ I appreciate your help ก็คือผมทราบซึ้งในการช่วยเหลือคุณครับหรือ I appreciate it I appreciate it นะครับ I appreciate it แล้วก็ appreciate it อดิตอ,อ,อะไรก็เป็นการเชื่อมเสียงนั่นนะครับ I appreciate it แปลว่าผมซาบซึ้งกับสิ่งนี้ที่คุณทำให้ผมมากแต่ถ้า it will appreciate หรือ it appreciates ก็แปลว่ามันเพิ่มมูลค่านั่นเองครับแต่ถ้า depreciate นะครับก็คือเสื่อมค่านั่นเองนะครับลำดับต่อไปครับหมายเลข3า in case แปลว่าอะไรครับ in case In case คุณก็จะแปลอะไรครับในกรณีใช่ไหมครับ uh, ไม่ใช่ซะสีเดียวครับ In case แปลว่าเผื่อว่านี่ครับ In case แปลว่าเผื่อแต่ถ้า in case of ถึงจะแปลว่าในกรณีอย่างเช่นครับ Ladies and Gentlemen in case of a fire the fire exit is at the back ในกรณีที่มีไฟไหม้นะครับก็แน่นอนครับนะทางนี้ไฟอยู่ข้างหลังนะครับ In case of นะฮะ I bought a bottle of water in case I get thirsty นั่นเองครับก็คือเผื่อผมจะหิวน้ำ case นอกจากจะแปลว่ากรณีนะครับที่คนไทยรู้จัก case by case case นอกจากจะแปลว่าสิ่งที่ปกป้องอย่างเช่น case โทรศัพท์หรือ s ู i t c a s e ก็คือกระเป๋าเดินทางปกป้องสิ่งของของคุณ case ก็ยังแปลว่าคดีความในศาลก็ได้นะครับและอีกอันสุดท้ายคือ case of beer a case of beer ก็แปลว่าอะไรครับ อ๋อเป็นกรณีเบียร์ไม่ใช่เป็นคดีความเกี่ยวกับเบียร์ไม่ใช่ a case of beer ก็แปลว่าเบียร์หนึ่งหลังได้เหมือนกันนะครับ case คือกรณีแปลว่าคดีแปลว่าอุปกรณ์ป้องกันหรือว่าอุปกรณ์เก็บของและแปลว่าหลังนั่นเองครับหมายเลข4 installment นั่นเองครับ installment แปลว่าอะไร installment แปลว่าอะไรครับแปลว่าการติดตั้งใช่ไหมครับ นะครับคุณผู้ฟังครับถึงแม้ว่าคำว่า install จะแปลว่าการติดตั้งหรือคือไม่ใช่การติตั้งคือ verb to ติดตั้งนะครับก็คือติดตั้งแต่ถ้าการติดตั้งเป็นคำนามต้องเป็น installation นั่นเองครับ an installation so install นะครับเดี๋ยวเขาจะมาติดตั้งแอร์ที่ออฟฟิศของเรา they are going to install the air conditioner นะครับ at the office นะครับหรือคุณจะมี install ครับติดตั้งซอฟต์แวร์ใหม่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณ I'm going to install I'm going to install uh, some new software into my computer ะนะครับ install นะฮะแต่ถ้า installment แปลว่างวดครับหรือว่าเงินผ่อนนั่นเองฮะน่านะครับอย่างเช่นวันนี้คุณจะซื้อรถคุณจะผ่อน60งวด You have to pay 60 installments นั่นเองครับ installment คือผ่อนนะฮะ down payment ก็คือดาวนะจ๊ะมาเลข5 He's high แปลว่าอะไรครับ He is high. H-I-G-H. แปลว่าเขาสูงใช่ไหมครับผิดนะครับถ้าเขาสูงต้องเป็น He is tall. ตัวสูงต้องใช้ tall ครับเพราะถ้า He is high แปลว่าเขากำลังเมายาอยู่นั่นเองครับ คือนึกออกไหมคือกำลังล่องลอยบินอยู่ในอากาศนะครับแบบดึงดาวดมกาวดึงดาวหว,ว่ากันไปนะครับโซนอย่างเช่นนะครับมีพี่น้องชาวไทยบางท่านชื่อไฮอย่างเช่นนักร้องชื่อไฮเพื่อนผมชื่อไฮครับเพื่อนผมนะครับเป็นเด็กผู้ชายชื่อไฮแล้วนะครับแม่เขาตั้งชื่อไฮเพราะี่คือแบบระดับสูงนึกออกไหมไฮใช่ไหมครับไปเมืองนอกนะครับฝรั่งมันล้อกันหมดเลยครับ what is your name oh hi I'm hi สวัสดีกูเมายาอยู่ กูไม่ได้ถามามึงเมายาแ่ะกูถามมึงเชื่ออะไรอะไรอ่เงี้ยนะครับโซ so, แนนนครับ I'm high แปลว่าผมเมายานะครับเมายา I'm tall แปลว่าผมสูง I'm drunk แปลว่าผม,มเมาเหล้า I hang ผมจะแขวนคอตายเราสอบแล้วนะครับเทปที่แล้วฝากไว้เป็นความรู้นะครับมาเลยครับ The late Paul Walker The late Paul Walker แปลว่าอะไรครับ่า late ครับ l a t e ถูกต้องครับ Late พอ u วอล์ k เกอร์มาสายใช่ไหมผิดครับถ้าพอ u วอล์ k เกอร์มาสายจะเป็น Paul Walker is late Paul Walker is late แต่เมื่อไรที่ late อยู่หน้านะครับเมื่อไรที่ late เนี่ยนะครับอยู่หน้านะฮะหน้าชื่อคนนะฮะจำมาเลยนะฮะมันแปลว่าพอลวอล์คเกอร์ผู้ผมชอบพูดผิดนะชอบพูดว่า ล้วงลับนะฮะไม่ใช่ล้วงนะครับต้องไม่เอกนะครับล่วงลับไปแล้วนั่นเองนะครับถ้าล้วงลับเนี่ยคนละอย่างนะครับพอล์วอเกอร์ผู้ล่วงลับอย่างเช่นพอล์วอเกอร์คือนักแสดงของหนังเรื่อง Fast and Furious ที่ได้เสียชีวิตเมื่อปีก่อนนะ late นะครับส่วนถ้าพอล์วอเกอร์อีสลีดพอล์วอเกอร์มาสายใช่ไหมนะครับแต่ถ้านะฮะนะฮะเลดพอล์วอเกอร์เพราะพอล์วอเกอร์ผู้เสียชุดไปแล้วประโยคที่7ครับ I cut my hair I cut my hair ฟังด้วยนะครับ I cut my hair เนี่ยแปลว่าคุณตัดผมเองนะฮะไม่ฮะนัถูกต้องครับฝรั่งก็จะฟังว่าคุณตัดผมเองสิครับคุณน,นะต้องเป็น I นะฮะโอเคถ้า I had ถ้าเป็นอดีตใช่ไหม I had a haircut หรือ I got a haircut คืออดีตหรือเท่านี้กำลังจะไปตัดผม I'm going to get a haircut หรือ I'm going to have A hair cut มีอยู่แค่2อ,อย่างครับ I had หรือ I got a haircut กับ I'm going to have หรือ I'm going to get a haircut ก็คือไปตัดผมนั่นเองครับแต่ถ้า I cut my hair ก็แปลว่าคุณตัดเองนะครับมาเลข8ปนะครับนี้เจ้านายเขาบอกคุณว่า Hey สมชาย I will give you a promotion คุณก็เลยเซงเป็ดเลยครับอะไรวะกูก็ขายของอยู่แล้วมึงให้คุณไปส่งเสริมการขายอะไรกันอีกเนี่ยนะครับให้ไปส่งเสริมการขายหรือว่ามีจะให้จะจะไม่ได้ซื้อของไอ้ไอ้งงไว้เฮ้ย promotion a promotion ก็แปลว่านะครับก็เรียกว่าส่งเสริมการขายแต่ promotion ก็แปลว่าการเลื่อนตำแหน่งไ้ด้วยเหมือนกันนะครับคุณสมชายสุวทางฝรั่งเขาบอกว่า I will give you a promotion and a raise ก็หรือ I will give you a raise and a promotion ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะให้คุณไปแข่งขันการส่งเสริมการขายเพื่อเป็นนักขายยอดมือหนึ่งอะไรก็ว่ากันไปนี่นะครับ a raise นะครับแปลว่าเขาจะขึ้นเงินเดือนให้คุณ promotion คือเขาจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณ ถ้าคุณเนี่ยนะครับทำหน้าเซ็งเป็ดตอนนี้ฝรั่งบอกสมชาย I have good news I will give you a raise and a promotion uh, thank you ให้กูแข่งขันส่งเสริมการขายแล้วกูก็ขายของจนบริษัทมึงก็รวยจะตายอยู่แล้วเอา้าเฮ้ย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 ระวังนะเดี๋ยวฝรั่งเขาก็ไม่ขึ้นเงินเดือนไม่เลื่อนตำแหน่งให้เนอะฟรีนะฮะ A promotion and a raise promotion เลื่อนตำแหน่ง raise ขึ้นเงินเดือนให้ raise ที่แปลว่ายกระดับนั่นเองครับหมายเลขเก้า respectively respectively แปลว่าอะไรครับ respectively อ่าก็ง่ายเห็นแต่ยากเลยครับคุณคริส respect ก็แปลว่าเคารพ ly คุณคริสก็เคยสอนในเทปที่แล้วก็แปลว่าเป็น Adverb อย่างเคารพเพจ respectively แปลว่าตามลำดับนั่นเองครับคุณผู้ฟังครับอย่างเช่นสมมติว่าผมจะบอกว่าถ้าผมเขียนนภาษาไทยนะนี่คุณรู้ไหมปีที่แล้วผมไปเที่ยวยุโรปนะผมไปเที่ยวยุโรปมา ผมเนี่ยนะไปอังกฤษฝรัร่งเศสสเปนอิตาลีและเยอรมันตามลำดับนี่คุณก็เป็นภาษาอังกฤษครับ I went to Europe last year. I went to England, France, Spain, Italy, and Germany respectively. Respectively ก็คือตามลำดับครับแต่ถ้า respect เฉยๆก็คือเคารพ เอาละครับสุดท้ายแล้วกันนะครับข้อที่10นะฮะแหมเราให้กันมาเยอะมากอันนี้ก็จบด้วยตัวอย่างเบาๆแล้วกันนะครับคุณผู้ฟังครับเพราะว่าเพิ่งมีนะฮะตัวอย่างนี้ผมเพิ่งเจอนะครับก็แน่นอนครับวันก่อนนะฮะชาวชาวไทยนั่งดื่มนมเปรี้ยวนะฮะดัชมิลฝรั่งก็ถาม what are you drinking เด็กไทยก็ตอบตามเนื้อผ้าครับ I drinking the sour milk ฝรั่งก็หัวเราะครับโอเคนะครับคุณนมเปรี้ยวภาษาอังกฤษห้ามแปลตรงๆนะครับ เพราะถ้านมเปรี้ยวปลาตรงๆมันจะแปลว่านมบูดนะฮะท่วงนัคนเขไม่มีปัญญากินนมสดเลยครับนะฮะไม่ใช่นะครับ sour milk แปลว่านมบูดครับพี่น้อง sour แปลว่าเปรี้ยวนะฮะดังนั้นครับนมเ,เปรี้ยวเราจะเรียกอะไรครับมีอยสองคำนะฮะอันดับที่หนึ่งเลยที่ผมเจอประจำคือ drinking yogurt drinking yogurt ก็คือโยเกิร์ตท,ที่ดื่มได้ หรือบางคนจะเรียกว่า fermented milk อันนี้มันดูไม่ค่อยน่ากินนะเพราะว่าปลาราคือ fermented fish ย่าลืมนะครับปลารา้าไม่ใช่แอนโชวี่นะจ๊ะชาวไทยแอนโชวีส mm hmm. คือปลาไส้ตันปลาเค็มฝรั่งมันไม่เหม็นมันไม่เน่าเหมือนกับปลาร้าบ้านเราเลยนะครับแอนโชวีส mm hmm. คือปลาเค็มไส้ตันฝรั่งที่อาจจะเห็นในพิซซ่าหรือในซีซาสลัดเนี่ยนะครับแต่ถ้าเป็นปลาร้าไทยต้องเรียก fermented fish คือปลาที่เอาไปหมักดองใช่ไหมแต่บนฝาขวดยาคู่ครับผมเห็น fermented milk ก,ก,ก็อธิบายได้นะครับ fermented milk นะครับมีคนถามว่า,านมเปรี้ยวถ้าผมยังเคยเห็นผักดองคือ pickled vegetable อย่างนี้นมเปรี้ยวเป็น pickled milk ได้ไหมคุณครับนมดองมีไหมฮะจบนะฮะไม่มีนะครับดังนั้นถ้าถามผมนมเปรี้ยวเราเรียกว่า drinking yogurt drinking yogurt แต่สำเนียงอังกฤษอาจจะเป็น drinking yogurts ก็ได้นะครับ sour milk นมบูด ไม่น่ากินเลยครับผมเอาละครับคุณผู้ฟังครับนั่นก็คือตัวอย่างนะครับของศัพท์ภาษาอังกฤษหรือว่าีภาษาอังกฤษที่คนไทยแปลผิดระดับชาติ พีเพียบเลยนะฮะมีอีกเยอะมากแต่วันนี้ผมพอแค่นี้ก,นก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าในเทปหน้าเราจะเข้าสู่ท็อปปิกอื่นๆกันแล้วนะครับเพราะนี่ไงหลายคนถามภาษาอังกฤษเรียนกี่เดือนถึงจะเก่งครับผมถามกี่เดือนโอ้โหคุณช่วยให้เกียรตินิดนึงนะครับมันต้องเรียนกันเป็นปีครับเพราะมันมีอะไรต้องเรียนกันเยอะมากและเรียนไม่พอนะต้องมานั่งจำกันอีกนะฮะ <S <S วันนี้ไปกันก่อนนะครับขอให้โชคดีมีชัยกับภาษาอังกฤษเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ Chris English Top 10ภาษาอังกฤษฮิตติดชาร์ต